ครอบครัวล่มสลายจะอยู่ติดต่อกันไปถึง 3 รุ่นครับ การล่มสลายของครอบครัว จะส่งผลกระทบโดยตรงไปที่ลูก ลูกอาจจะกลายเป็นเด็กที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจ อารมณ์รวมไปถึงพฤติกรรมเชิงลบ เป็นการเปิดเผยจากสถาบันแห่งชาติ เพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวนะครับ มหาวิทยาลัยมหิดล โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ ได้กล่าวถึงรายงานวิจัยเกี่ยวกับเด็กที่มาจากครอบครัวล่มสลาย ที่ต้องประสบกับปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงในครอบครัว แตกแยก หย่าร้าง ล้มหายตายจาก การติดการพนัน ติดสารเสพติด ต้องกลายเป็นผู้ต้องขังไปจนถึงการมีปัญหาสุขภาพจิตที่รุนแรง และติดเชื้อต่างๆ ซึ่งพบ 25% ในกลุ่มครอบครัวยากจน สภาวะด้อยเศรษฐานะ ซึ่งเกิดเช่นกันในต่างประเทศ ได้ติดตามอย่างต่อเนื่องไปจนถึง 3 รุ่น หรือว่า 3 Generation ก็จะยังคงพบปัญหาที่เป็นไปในลักษณะวงจรเดียวกันครับ หากเด็กไม่ได้รับการช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงแรกเกิดถึง 6 ขวบ ซึ่งรอคอยการหยิบยื่นโอกาสที่จะเติบโตไปมีชีวิตที่ดีขึ้น เด็กที่มาจากครอบครัวล่มสลาย จะเติบโตไปสู่การมีชีวิตที่ดีได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับความเข้าใจและการยอมรับของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กที่ติดเชื้อ HIV ที่ปัจจุบันสังคมเริ่มเกิดการยอมรับ และอยู่ร่วมกับผู้ติดเชื้อ HIV ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น รองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์กล่าวว่า ระหว่างตั้งครรภ์โดยเทคโนโลยีในปัจจุบัน จะทำให้สามารถป้องกันการติดเชื้อ HIV ผ่านทางรกเข้าสู่ตัวเด็กได้ถึงร้อยละ 96 และแม้เด็กจะติดเชื้อ HIV ระหว่างการตั้งครรภ์ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ในปัจจุบันสามารถรักษาเด็กหลังคลอด เพื่อไม่ให้พบการติดเชื้อในระยะยาว หรือถ้าหากพบการติดเชื้อแล้วก็ยังสามารถที่จะประคับประคองอาการให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรงสมบูรณ์ต่อไปได้ และเมื่อเด็กเข้าโรงเรียนหรือสู่ที่สาธารณะ จะไม่มีการเรียกร้องให้ตรวจหาเชื้อ HIV หรือแสดงผลการตรวจเชื้อ HIV แต่อย่างใด ในเมื่อที่ผ่านมาสังคมเราได้เรียนรู้กันมามากพอแล้วนะครับ ว่าจะต้องอยู่ร่วมกันอย่างไร โดยที่ไม่ให้เกิดการติดต่อเชื้อ สำหรับเด็กที่หลุดออกมาจากครอบครัวล่มสลายด้วยสาเหตุต่างๆ ที่นำไปสู่ความต้องการผู้ดูแลทดแทน ในลำดับแรกให้พิจารณาจากญาติ ซึ่งจะต้องเข้าสู่ขั้นตอนหาข้อตกลงร่วม เพื่อทำการเข้าใจในการจัดการการอยู่อาศัยให้เหมาะสมสำหรับเด็ก โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์กล่าวยืนยันว่า การมอบโอกาสให้เด็กได้เติบโตในสภาวะที่ทำให้รู้จักความรัก และความผูกพันแบบครอบครัว ย่อมดีกว่าการให้เด็กจะต้องไปอยู่ในสถานสงเคราะห์ ซึ่งสมควรเป็นเพียงทางเลือกสุดท้ายเท่านั้น